เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Honda ได้เปิดตัว All-New Honda HR-V Generation ใหม่ ที่เป็นการเผยโฉม ให้เห็นในแบบที่เรียกว่ายังมีกั๊กเอาไว้ รวมถึงข้อมูลทางด้านเทคนิคที่มีการเปิดเผยออกมาเพียงน้อยนิด โดยไม่มีการประกาศราคาจำหน่ายแต่อย่างใด ซึ่งในวันที่ 22 เมษายน จะเป็นวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบ ซึ่งจะมีการเปิดเผยข้อมูลโดยละเอียดออกมา พร้อมราคาจำหน่าย และคาดว่าจะเริ่มจำหน่ายได้ในเดือนพฤษภาคม ล่าสุด Honda ได้เผยเบื้องหลัง การออกแบบรถ SUV ขนาดเล็กรุ่นนี้ ซึ่งเหมือนเป็นการเผยเห็นรูปโฉมที่ชัดเจนของ HR-V ไปในที ต่างจากครั้งก่อนที่ภาพแต่ละภาพถูกนำเสนอออกมาอย่างมีข้อจำกัด ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นดีไซน์ของ All-New Honda HR-V แบบเต็มตา แม้จะยังถือว่าไม่เต็มรูปแบบเหมือนกับการเปิดตัวรถยนต์โดยทั่วไปก็ตาม HR-V ใหม่มาพร้อมตัวถังในสไตล์คูเป้ดูสปอร์ตมากขึ้น แต่ดีไซน์ของกระจังหน้า กลับให้บุคลิกที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดิม ห้องโดยสารภายในมาพร้อมการออกแบบภายใต้แนวคิด HMI Human Machine Interface หน้าจอแสดงผลกลางระบบ Infotainment เป็นแบบลอยตัว เพิ่มสุนทรีภาพในการขับขี่ด้วยหลังคา Panoramic Sunroof All New Honda HR-V มาพร้อมระบบ Honda Connect เวอร์ชันล่าสุด รองรับการบริการที่เรียกว่า Honda Total Care Premium ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจและปลอดภัยในการใช้งาน โดยมาพร้อมระบบอัปเดตแผนที่อัตโนมัติสำหรับระบบนำทาง นอกจากนั้นยังมีระบบ Honda Digital Key ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนแทนกุญแจรถได้ Honda App Center ที่มีแอปพลิเคชันมากมายจากทาง Honda ให้เลือกใช้ เพิ่มความสุนทรีและความสุขสบายในการใช้รถ ซึ่งรองรับการบริการ In-Car Wi-Fi ในด้านระบบขับเคลื่อนที่ใช้ HR-V Generation ใหม่นี้จะทำตลาดในประเทศญี่ปุ่นด้วยเวอร์ชันไฮบริด eHEV ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน iVTEC Double Overhead Camshaft ความจุ 1.5 ลิตร เกียร์ CVT ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 2 ตัว โดยมี 3 โหมดการขับขี่คือ Normal Sport และ Econ โดยมีระบบขับเคลื่อนแบบ Real Time All Wheel Drive ให้เลือกด้วย เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน
Like an oasis in the sand when the shit hits the fan.
สำหรับฟีเจอร์ หรืออุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน All New Honda HR-V ได้แก่ ระบบประตูท้ายไฟฟ้าแบบ Hand Free หลังคาพาโนรามิกที่มาพร้อมกระจกสะท้อนแสงกันความร้อน Low E ช่องปรับอากาศดีไซน์ใหม่ ระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control ไฟภายในห้องโดยสาร LED แบบสัมผัส และระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียม Honda HR-V โฉมใหม่ ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย Honda Sensing รุ่นล่าสุด ที่ใช้กล้องหน้าแบบ Wide View และระบบ Image Processing แบบ High Speed ทำหน้าที่ในการตรวจจับ โดยระบบ Adaptive Cruise Control จะมาพร้อมฟังก์ชันตรวจจับสภาพการจราจร เพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายขึ้น นอกจากนั้นยังมีระบบเตือนการชนรถและคนเดินถนน พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยป้องกันการออกนอกเลน ระบบช่วยอ่านป้ายจราจร ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ที่ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นจากรุ่นก่อน และยังมีอีก 3 ฟังก์ชันที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ ได้แก่ ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบเตือนการชนระยะสั้น และระบบไฟสูงอัตโนมัติ สำหรับอุปกรณ์หรือฟีเจอร์ช่วยขับขี่เสริมความปลอดภัย ได้แก่ กล้องช่วยมองแบบ Multi-View ระบบเตือนจุดอับสายตาด้านข้าง
Sacrifice. Like a prom queen when you're
Honda ทำตลาด All New HR-V ใน 3 รุ่นย่อย คือรุ่น eHEV X และ eHEV Z เป็นรุ่นมาตรฐาน ที่มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ยังพิถีพิถันในเรื่องคุณภาพและความทนทานของวัสดุที่ใช้ โดยมีการใช้ผ้าและชิ้นงานสีเงินในการตกแต่งภายใน ส่วนรุ่น eHEV Play เป็นรุ่นสูงสุดที่ใช้สีตัวถังภายนอกแบบ Two Tone และตกแต่งภายในแบบ Tricolor หรือ 3 สี
Your eyes clockwise, make me
หลังจากนี้เราน่าจะได้ทราบรายละเอียดของ All New Honda HR-V มากขึ้น ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ 22 เมษายนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่จะเริ่มจำหน่ายในเดือนพฤษภาคม
Work your eyes clockwise. Work your eyes clockwise. Oh, yeah. You make me want to sacrifice.
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ